ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับนะจ๊ะ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะกระเดให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกัน แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเรา ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ให้ผ่อนคลาย ศีรษะ คอแขน ถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย ลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะ ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆ ให้ติดเป็นนิสัยอย่างนี้เลย ให้ปลดปล่อยวางทำใจว่างๆ แล้วก็รวมใจของเรามาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเน่ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือโดยประมาณก็อยู่ที่กลางท้อง แถวๆนั้น แต่ประมาณวันเหนือสะดือ2 นิ้วมือขนาดนี้ แม้ไม่ ตรงเป๊ะเลยก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ประมาณเอา นึกถึงบุญทุกบุญที่ เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้สั่งสมบุญทุกบุญ ไม่ว่าบุญเล็ก บุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ เช่นมีทานมีศีลมีภาวนาเป็นต้น ในหมวดของบุญญกิริยาวัตถุ10 ประการ หรือบารมี10 ทัศ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจาธิฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เราค่อยๆสั่งสมมา บางชาติมากบางชาติปานกลางบางชาติน้อยนะ นึกถึงแต่ความดีอย่างเดียวความบริสุทธิ์ อย่างเดียว กระทั่งปัจจุบันในชาติ ที่เราจำได้ บ้างจำไม่ได้บ้าง มาถึงล่าสุดนี้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เฉพาะผู้มีธาตุธรรมพิเศษ ที่พระนิพพานที่ละเอียดละเอียดที่พยายามมารปนเป็นกันไปไม่ถึงนั่นแหละ ท่านสอนละเอียดให้ ธาตุธรรมพิเศษผู้มีบุญที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี้ ได้ทำบุญใหญ่อย่างนี้ เพราะถ้าบุญน้อยๆไปสู้รบปรบมือกับพญามารไม่ได้ มันต้องสู้กันด้วยบุญญาฤทธิ์ บุญถึงจะสู้กับบาปได้อาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆต่างๆมันสู้กันไม่ได้ แล้วเรารวมบุญทั้งหมดเหล่านั้นนะจ๊ะ มาเป็นดวงบุญใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือตรงนี้แหละ ให้ลูกทุกคนค่อยๆนึก นุ่มๆนิ่งๆเบาๆสบาย ด้วยความปิติและภาคภูมิใจในการสั่งสมความดีของเรา บุญญาธาตุนี่ ที่มารวมกันเป็นดวงบุญใสๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญที่ใสเหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านั้น แต่ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือเย็นเบาสบาย อยู่ในกลางกายของเรา ให้ใจเราเนี่ยตรึกระลึกนึกถึงดวงบุญนี้นะ ให้ต่อเนื่องกันไป จะให้ใจเผลอไปคิดเรื่องอื่น บุญนี่แหละ จะเซตโปรแกรมตั้งผังสำเร็จ ให้เราได้ออกแบบชีวิตของเรา ในอนาคต ในภพชาติต่อไป ให้มันสมบูรณ์กว่าชาตินี้ เป็นชีวิตที่เหมาะสมกับการสร้างบารมี ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม คือสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น จะได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก่อนมาเกิดเราจะไปพักกลางทางกันที่ดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ จะได้เกิดในครอบครัวธรรมกายหรือครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป บาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นตระกูลที่สูงส่ง เพราะเรามีความอ่อนน้อม ถ่อมตน เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและบุคคลที่ควรบูชา เราจะได้เกิดในตระกูลที่สูงส่ง มีสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมี เพราะเราได้ ชักชวนคนทำความดี ได้สงเคราะห์หมู่ญาติสงเคราะห์ครอบครัว ดูแลบิดามารดากันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เกิดในตระกูลที่สูง มีบิดามารดาที่ ดี ที่ท่านจะสนับสนุนในการสร้างบารมีของเรา จะเกื้อกูลเรา ทั้งพงศาคณาญาติที่ดี เราก็จะมีพวกพ้องบริวารที่ดี บริวารก็จะอยู่ในโอวาท ซื่อสัตย์สุจริต ให้ความเคารพ อำนวยความสะดวก ในการสร้างบารมีของเรา เราจะมีรูปกายที่ สวยงาม เหมาะสมที่จะสร้างบารมีทำความดี แข็งแรง ไม่ป่วยกระเสาะกระแสะไม่ป่วยด้วยโรค ภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆจะได้เกิด มาในกองสมบัติคือสมบัติจะมาคอยท่าเรา ให้เราได้สร้างบารมี แล้วก็จะมีดวงปัญญากำกับไม่ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ที่ความประมาท เพราะว่าเราสมบูรณ์ทั้ง สมบัติ ทั้ง บุญญลักษณะอย่างนั้น ถ้าไม่มีดวงปัญญาหรือคุณสมบัตินี้ คอยกำกับเอาไว้ เราก็จะอาจพลาดพลั้งใช้สิ่งที่เรามีทั้งทรัพย์ ทั้งรูปสมบัตินั้น ไปในทางที่ไม่ดีได้ ประมาทในการดำเนินชีวิต ชีวิตก็จะตกต่ำถอยหลังไป จะมีดวงปัญญานี่แหละคอยกำกับเอาไว้สอนตัวเองได้ เป็นกัลยาณมิตรกับตัวของตัวเอง แล้วก็จะอยู่ในวงจรของบัณฑิตนักปราชญ์ เราจะฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงทั้งทางโลกทางธรรม นี่ก็จะเป็นผังสำเร็จที่ จะติดไป ในภพเบื้องหน้า เกิดมาก็เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ได้สร้างบารมีกันตั้งแต่เกิดเหมือนพระเวสสันดรอย่างนั้นแหละ พอเกิดมาก็สร้างมหาทานบารมีกันเลย หรือเหมือนพระอรหันต์ บางท่าน เกิดมาก็สร้างบารมีเลยแม้พูดไม่ได้ แต่ยังเอามือเอานิ้วมือเกี่ยวผ้า ถวายพระสารีบุตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ น่าอัศจรรย์สำหรับ ทารกที่เกิดใหม่ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรในทางโลกแต่รู้เรื่องการสร้างบารมี แม้ยังพูดไม่ได้ แต่พอเวสสันดรเกิดมาก็พูดได้ สร้างบารมีเลย ตามกำลังบารมี ของท่านที่สั่งสมมา นั่นก็เป็นตัวอย่างของผู้มีบุญในการก่อน จะมีสมบัติที่ รอคอยเป็นสมบัติอัศจรรย์ เหมือนท่านชฎิลเศรษฐีโชติกะเศรษฐีเมตกะเศรษฐีเป็นต้น เราจะได้ใช้ทรัพย์เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีเหมือนท่าน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีและมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้นอย่างนั้น ดวงปัญญานี้จะคอยกำกับให้ใช้ทรัพย์เพื่อการนั้น แล้วก็บรรลุธรรมกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย บุญนี้จะคอยกำกับเอาไว้ เราเซตโปรแกรมกำกับในการสร้างบารมีของเรา ให้อยู่ในโลกชีวิตที่สว่างแบบบัณฑิตนักปราชญ์ ให้เข้าถึงวิชาธรรมกายกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย การเข้าถึงวิชาธรรมกายตั้งแต่ยังเยาว์วัยจะทำให้เราได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ซึ่งจะทำให้เราแจ่มแจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เรื่องนิพพานภพสามโลกัน เรื่องอะไรต่างๆแสงโกจวานเมฆวาน เรื่อง บุญเรื่องบาป เรื่องการปะทะกัน ของพระกมารอะไรกันอย่างนั้น จะไปรู้ไปเห็นกันได้ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ทีเดียว วิชาสามวิชาแปดเป็นญาหกปฏิสัมปิทายาสี่จรณะ15วิโมกข์8อะไรอย่างนั้น ที่ พระอรหันต์ผู้มีบุญในการก่อนที่ท่านได้บรรลุ คุณสมบัติอันนี้ก็ บังเกิดขึ้นในด้วยบุญนี่แหละ แล้วเราก็จะได้ไปรู้ไปเห็น ว่าเอาที่เรามาเกิดงานที่แท้จริงของเรา คือสิ่งนี้ คือหยุดกับนิ่ง ข้างในหยุดนิ่ง ข้างนอกก็เคลื่อนไหวสร้างบารมีไป จนหมดความจำเป็นในทางโลกแล้วก็มุ่งเข้าไปสู่ภายใน ซึ่ง เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เป็นงานที่แท้จริง งานที่มาพร้อมกับความสุขที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีประมาณ บรมสุขว่าสุขแล้วนี่ก็สุขยิ่งขึ้นไปอีก ในทุกๆครั้งที่ ใจของเราละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอานุภาพแห่งบุญ และปัจจุบันในชาตินี้บุญนี้ก็ยังมาช่วยตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร เชื่อมสายสมบัติของเรา ให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้น ถ้าสมมุติว่าเรามีฐานของมหาทานบารมีเก่าในอดีต บุญปัจจุบันนี้ก็จะต่อยอด ทำความปรารถนาของเราให้สมหวังได้ ในธุรกิจการงานที่เราได้ตั้งใจไว้ด้วยดี แต่หากแม้ว่าฐานในอดีตของมหาทานบารมีของเราเนี่ย มันขาดตอนไปก็จะได้บุญใหม่ในปัจจุบันเนี่ย คอยเชื่อม แม้จะไม่ ทันใจ แต่มันก็ทันใช้งาน ในงานทุกสิ่งเพื่อการสร้างบารมี ไม่ว่าจะธุรกิจการงานอันใดเนี่ย แม้ว่า มันจะสะบักสะบอมแต่ก็ประสบความสำเร็จได้ หนักก็เป็นเบา เบาก็หาย อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยให้ลูกทุกคนนึกเอาไว้ ทำใจใสๆ ให้ใจชุ่มอยู่ในบุญ บุญญาธาตุที่เป็นดวงใสๆนี่แหละ ถ้าใจใสสมบัติใหญ่มันก็ไหลมาเทมา เราก็ต้องจับหลักวิชาตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงบุญ ดวงบุญนี้นะ ด้วยใจที่ใสๆสบายๆมนุษย์ที่มีอยู่ตลอดแสนโกฏิจักรวาลอนันตจักรวาลก็มีไม่มากที่จะทำได้อย่างนี้ โดยเฉพาะโลกของเราใบนี้ หรือชมพูทวีปนี้ 6-7 พันล้านคน ที่จะทำอย่างเราก็มีไม่กี่คน ในจำนวนไม่กี่คนนั่นแหละเราเน่ะเป็นคนหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นเราควรจะมีความปิติ และภาคภูมิใจในสิ่งที่ เรา จะได้ทำกันต่อไป ให้มีความปลื้มปิติยินดีอย่างนี้ ถ้าเราสั่งสมคุณงามความดีในทุกๆวันนะไม่ให้ขาดและไม่แต่เพียงวันเดียว ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา เราจะหลงรักตัวเราเอง เพราะเราช่างเป็น คนดี ดำเนินชีวิต อย่างผู้ที่ดำเนินชีวิตอันประเสริฐ ได้ใช้วันเวลาในโลกมนุษย์นี้ อย่างถูกหลักวิชา เราจะมีความปลื้มปิติยินดีอย่างนี้ เมื่อเรามีความปลื้มปิติยินดีภาคภูมิใจในตัวของเราเอง มากขึ้น มากขึ้นในลำดับ ที่เรามีความสุขทุกวัน และความสุขนี้ก็จะขยายไปสู่เพื่อนมนุษย์ ผู้ที่อยู่ใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม กระแสความสุขภายในก็จะขยายออกไป ในบรรยากาศ จะไปกระทบใจเขา เราจะอยู่ในสายตาของเพื่อนมนุษย์ ไม่เฉพาะเทวดาเท่านั้น สิ่งดีๆที่มีอยู่ในใจเราจะเปลี่ยนแปลง ตัวเราให้ ดีขึ้น มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ดีขึ้นในระดับที่ใครเห็นแล้ว อยากทำตาม อยากเป็นความแตกต่างจาก ที่เคยเป็นมา อยากเป็นคนใหม่ ที่เขาอยากจะเป็น ซึ่งแต่เดิมเขาก็ไม่รู้เขาจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเมื่อเห็นเราเป็นต้นแบบอย่างนี้เนี่ย เขาก็รู้แล้วว่าคำตอบอยู่ที่ตรงนี้ คืออยากจะเป็นคนอย่างที่เราเป็นแหละ และความสุขก็จะขยาย ไปในทุกหนทุกแห่ง ลูกทุกคนก็จะได้ชื่อว่าเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลก เป็นต้นบุญเหมือนต้นน้ำอย่างนั้นแหละ แหล่งกำเนิดของน้ำ แต่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของบุญ แหล่งกำเนิดของแสงสว่าง มันก็จะค่อยๆขยายกันออกไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ลูก ทุกคนจะต้องตรึกนึกถึงดวงบุญใสๆ เมื่อใจใสเมื่อใดแล้วก็อธิษฐานจิต นึกถึงบุญนี้ ตั้งผังชีวิตของเรา เราอยากจะให้เราเป็นอย่างไรเป็นอะไร ก็แล้วแต่ใจของเราจะปรารถนา เราจะอุทิศบุญกุศล ให้บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว จะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญนี้เราก็ทำไป แต่ภูมิไหน ที่ท่านรับบุญไม่ได้ก็ขออานุภาพมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น ได้นำบุญนี้เนี่ยไปให้ท่านเหล่านั้น ที่ทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่สุขน้อยก็ให้สุขมาก ที่สุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ เมื่อเราอุทิศส่วนกุศลบุญอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็แผ่เมตตา ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ตลอดแสงโกจักรวาลนันจักรวาล ให้ทั่วถึงกันให้หมดเลย เกิดในกำเนิดทั้งสี่ ในอัณฑชะ ในฟองไข่ ในชลาภุชะในครรภ์มารดา สังเสสชะในเหงือกไคลหรือโอปปาติกะ เกิดขึ้นมาแบบ ไม่มีบิดามารดาเป็นแดนเกิดแต่เกิดขึ้นเองด้วยอานุภาพ แห่งบุญนั้น หรือแม้ผู้ไปอบายแล้วก็แผ่ไป เท่าที่เราจะทำกันได้ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ